ใช่ต้องระวังมากๆและพยายามจะละเอียดอ่อนกับมันให้ได้มากที่สุดแล้วก็รู้สึกว่าแบบ เราเราภูมิใจอ่ะที่เราได้ได้ทำหน้าที่ตรงนี้ จะมากหรือน้อยแค่ไหนก็ตามแต่ว่าคือแบบเราพยายามทำเต็มที่ที่สุดครับ
เพศเนี่ย ไม่ได้เกี่ยวกับการที่ใครคนใดคนหนึ่งจะเป็นคนดีหรือไม่ดีเลยนะลูกคำว่าตุ๊ดไม่ใช่คำหยาบถ้าใจเราไม่ได้เหยียด
เขาแบบ คือไปหาทำการบ้านมาให้ต้องมีคุณแม่
ทำการบ้านให้สามีเหรอ
ต้องใช่ไปทำการบ้านต้องมีคุณแม่ต้องมีไอดอลหรือแบบถ้ายุคนี้ต้องเป็นบียอนเซ่ต้องเป็นอะไรคือแล้วก็ไปหา reference มาให้แบบท่าทางการยืนการเดินการเต้นอะไรทุกอย่างเขาแบบตื่นเต้นมากจนทุกวันเนี้ยเขานั่งคือแบบใครกลับบ้านมาตอนดึกๆหลังละครเวทีเขาก็ยังนั่งดูละครย้อนอยู่อีกนะ
เออ อา อา อา
แล้วเขาก็ภูมิใจนะก็แบบโอ้
คือ
ตอนนี้ก็
happy
เขาเป็นคนเทรนเองทุกอย่าง
คือเช็คเช็คกระแสให้เลยใช่ไหมครับ
เป็นคนเช็คกระแสให้เพราะเขาเป็นคนแบบบิวให้ตั้งแต่แรก
บอกให้พี่
มันมันเป็นโอกาสอะที่ที่ทำให้ เราได้ภาคภูมิใจกับอาชีพของเราในสิ่งที่เราทำบทบาทของเรา แล้วก็คือการยอมรับการได้สิ่งเสียงตอบรับที่ที่แบบท่วมท้นแล้วใจแบบนั่งดูนั่งฟังอยู่คนเดียวแล้วใจก็แบบ <laughs> มันมันปลื้มใจมันมีความสุขที่สุดแล้วครับกราบขอบพระคุณทุกๆคนมากครับ
อ่ะ
อาค่ะ
พี่ชายค่ะ
อ่ะพี่ชาย
ตอนนี้เป็นนักแสดงที่ถูกพูดถึงมากที่สุดเลยค่ะ
ที่สุด
ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างคะพี่ชาย
จริง
ดีใจครับดีใจที่ ที่สิ่งที่เราตั้งใจทำมันได้ได้รับการยอมรับมากกว่าเพราะว่ามัน ไทยไทยก็อยู่ตรงนี้มาแบบ นานแล้วอะจะสามสิบปีแล้ว
ค่ะ
คือโอกาสในการที่เราจะได้รับบทที่มันแบบ มีคุณค่าแบบเนี้ยมันก็น้อยมากๆเลยนะแล้วก็ พอเป็นเป็นบทอยู่ที่อยู่ในเรื่องราวที่คนดูแล้วแบบไป ไปสัมผัสกับเขาได้อะมันยิ่งทำให้มันมีคุณค่าเข้าไปใหญ่เลยการเป็นนักแสดงของชายมันไม่ใช่แบบ แค่ พอทำงานแล้วก็กลับบ้านเฉยๆชายยังรู้สึกว่าชายอยากจะทำอะไรที่ มันมีคุณค่ากับชีวิตคนด้วยแล้วแบบไม่นึกไม่ฝันเหมือนกันนะว่าแบบมันจะมี โอกาสที่เราจะได้สร้างคุณค่าดีๆแบบนี้ให้กับให้กับคน แล้วมันแบบ มันมันทำให้เรามีมีไฟในการทำงานมี passion อะไรกลับมาอีกเยอะมากเลยเพราะว่าบังเอิญเหมือนกันนะในช่วงนี้มัน หลายๆอย่างมันออกมารวมๆกันพร้อมๆกัน
เนาะ เพราะเหมือนเหมือนพี่ชายได้ทำหลากหลายบทบาทไม่ว่าจะเป็นละครเวทีแล้วก็ประจวบกับละคร on air พอดีอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับมันก็คือ มันเป็นความท้าทายด้วยแหละที่ ในในช่วงชีวิตเนี้ย มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างมันเข้ามาพร้อม ๆ กัน แต่คือไอ้ไอ้การถ่ายทำอะไรต่างๆนี่มันผ่านมาระยะหนึ่งแล้วเป็นปีแล้วล่ะครับ แต่ว่าผลงานมันออกมาพร้อม ๆ กันด้วย มันก็เลยให้เห็นความหลากหลายความแตกต่างในเวลาเดียวกันด้วย
ในบทบาทที่เข้ามาในพี่ชายแต่ละครั้งนี่พี่ชายต้องใช้เวลาในการคัดหรือกลั่นกรองยังไงบ้าง
ตัดสินใจนานไหมพี่
ทันทีอยู่แล้วครับไม่เคย <laughs> รับ
เออ
ไม่ติดเรื่องบทเหรอ
รับทันทีคือไทยไทยไม่ได้ไม่ได้เป็นคนเลือกงานอยู่แล้วคืออะไรที่เป็นโอกาสที่เข้ามาไทยจะรู้สึกว่าแบบมันมันคือโอกาส เพราะฉะนั้นไทยก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดในในแต่ละหน้าที่ที่ได้รับ แต่ว่าทุกๆครั้งที่ได้มาก็คือโชคดีด้วยว่ามันจะเป็นบทที่ค่อนข้างมีความน่าสนใจ แล้วเราก็พยายามที่จะแบบไปหาตัวละครหรือว่าหาอะไรที่มันเป็นเป็นจุดพิเศษของแต่ละตัวให้ออกมาให้มันชัดเจนมากที่สุด
อย่างการทำงานเองมันทำยังไงให้รู้สึกว่าตัวละครทุกตัวที่ได้รับมันต้องส่งถึงผู้ชมอะครับ
ใช่คือแบบอย่างอย่างที่บอกไปคือไทยก็แสวงหาอยู่ตลอดเหมือนกันว่าชายจะมีโอกาสได้ทำอะไรที่มันมีคุณค่ากับสิ่งที่เราทำอ่ะคือในหน้าที่ของการเป็นนักแสดงอ่ะชายก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าชายจะทำอะไรให้แบบให้มันเกิดคุณค่ากับคนคนอื่นได้นอกจากความบันเทิง แต่มันก็มีแบบนานๆทีมันจะมีมาสักครั้งหนึ่งที่แบบในครั้งหนึ่งในชีวิตอะที่มันจะเป็นแบบบทบาทหรือว่าจากหน้าที่ของเราจากตัวละครของเราที่มันสร้างความความแตกต่างและสร้างความสุขให้คนดูได้มากกว่าแค่ความบันเทิง
มันยังคง
อย่างบทบาทที่มันค่อนข้างที่จะ impact กับตัวพี่พี่พี่ชายมากนั่นคือบทบาทของ LGBTQ ในตอนนี้อะพี่เป็นกระแสมากๆพี่ชายรู้สึกยังไงบ้าง
มันไทยไทยไทยตอนที่ที่รับตอนแรกอะไทยรู้สึกว่าไทยต้องระวังมากๆเหมือนกันเพราะไทยไม่อยากจะทำร้ายอะไรตรงนี้เลยไทยรู้สึกว่ามันคือสิ่งที่แบบละเอียดอ่อนและมีมันมีคุณค่าถ้าเราสามารถที่จะเผยแพร่ความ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 รู้สึกจริง ๆ ที่อยู่ คือนอกจากเปลือกนอกที่คนเห็นแล้วจะแบบเขาจะมีมีภาพที่ชัดเจนว่าแบบต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างเงี้ย เราอยากให้เห็นถึงความความจริงในใจสิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่เขาต้องเผชิญจนมาถึงจุดที่แบบคนเห็นทั่วไปว่าแบบอ๋อเขาเป็นคนอย่างนี้อย่างนี้นะเขาเจออะไรมาบ้างแล้วแบบไทยไทยต้องระวังมากๆและพยายามจะละเอียดอ่อนกับมันให้ได้มากที่สุดแล้วก็รู้สึกว่าแบบเราเราภูมิใจอ่ะที่เราได้ได้ทำหน้าที่ตรงนี้ จะมากหรือน้อยแค่ไหนก็ตามแต่ว่าคือแบบเราพยายามทำเต็มที่ที่สุดครับ
ครับทางตัวพี่จ๋าว่าไงบ้างครับแบบมีการกับเรตติ้งที่มันแบบถล่มทลายตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งเลยเออ
สูงขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ชาย
ทำเรตติ้งสูงให้กับ
สูงขึ้นเรื่อยๆเลย
คือดีคือดีใจกับทุกๆคนเว้ยดีใจกับคนที่ทำงาน ดีใจกับความตั้งใจของทุกๆคน คือมันเริ่มจากบทด้วยแหละบทมันคือมันคือหัวใจของทุกอย่างและทำให้รู้สึกว่าแบบ คือความตั้งใจของคนเขียนบทของคนที่ที่ทำงานตรงนี้ของพี่จ๋าเนี่ย มันมีคุณค่ามากๆ เพราะว่ามันเริ่มจาก เจตนาที่แบบอยากจะถ่ายทอดสิ่งที่ดีตรงนี้ออกมา มันไม่ใช่แค่เรื่องการเผยตีแผ่อะไร แต่มันคือความตั้งใจอยากให้ให้ใช้คำว่า heal ใจอ่ะ
ครับ
ค่ะ
คือมันคือความสดใส มันคือความดี มันคือความใจดี มันคือสิ่งที่ทุกคนควรจะมี แล้วแบบบางทีคนอยากจะไปตรงนั้นแต่หาหาทางไปไม่เจอมันถึงได้มีแบบร้านเวทมนต์ในหัวใจ
อืม
คือถ้าถ้าถ้ามีมันไปได้แต่ว่าทุกคนต้องหาทางไปกันเองมันมันไปได้ยาก
<chuckles> ครับ
แต่ว่าถ้าไปถึงแล้วมันจะมีมีพลังพิเศษให้ให้ทุกคนได้เอาออกมาใช้ได้จริงๆ
เออ
ตอน ตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นนักแสดงตีบทบาทยอดเยี่ยมแล้ว แต่หลายคนจัดอันดับแล้วว่าปีนี้พี่ชายอาจจะต้องกวาดรางวัล
กวาดรางวัลเลย
เออ อันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับพี่ชาย
คือแต่แต่ว่าคุณค่าของมันที่ที่ได้มาน่าจะจากจากสิ่งที่ feedback ที่ว่ามากกว่า คือการที่คนได้ได้สิ่งดีๆ ได้ความรู้สึกที่ดี ได้ฮีลใจตัวเองจากการได้ดูละครตรงนี้ แล้วมันไปต่อยอดให้ให้เขาสามารถที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น หรือว่ามีทางออกให้กับชีวิตที่แบบสดใสมากขึ้น อันนั้นคือสิ่งที่ที่เป็นที่สุดแล้ว
ถือว่าเป็นประสบการณ์
อย่าง
เอ๊ย ประสบความสำเร็จกับเรื่องการแสดงในรอบ สามสิบ ปีของเราเลยไหม เป็นรางวัล รางวัลใหญ่ในชีวิตเราเลยไหม?
คิดว่าใช่ คิดว่าเป็นเป็นเป็นโอกาสหนึ่งในครั้งเดียวในชีวิตอะหนึ่งในน้อยครั้งในชีวิตที่จะสามารถที่จะมามีโอกาสได้รับบทบาทแบบนี้ แล้วมันมีมันมีความหมายขนาดนี้
อย่าง
พี่ชายบอก
ถ้าถ้าอยากจะให้
คราวนี้
พี่ชาย
เครดิตอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ ของเรื่องเนี้ยพี่ชายอยากให้อะไรอะ
บทเลยครับ มาจากพี่จ๋าเลยครับพี่จ๋ายศินีครับ คือบทเนี่ยพี่จ๋าคือเอามาบอกว่าอยากให้ชายเล่นเนี่ยชายไม่ได้ไม่ได้คิดหรอกว่ามันจะต้องเป็นบทที่ขนาดขนาดเนี้ย
เออ
แต่ว่าแบบคือพี่จ๋าเป็นคนให้โอกาสจริง ๆ คือจริง ๆ แล้วชายเริ่มกับอาจิ
เออ
อาจิมยุรฉัตรอ่ะก็คือเป็นคนให้โอกาสครั้งแรกในการเข้ามาในวงการเนี้ยแล้วก็ยังต่อยอดมาถึงพี่จ๋าที่เป็นรุ่นลูกแล้วที่ยังแบบยังเห็นคุณค่าในในสิ่งที่ชายจะทำให้ได้อยู่ ก็เลยแบบเป็นโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิตแล้วที่ได้ได้มายืนอยู่ตรงเนี้ย
อย่างบางคนมองว่า
เวลาการแสดงที่มันเล่นแบบเนี้ย พี่ พี่ พี่ชายมีติดแล้วมีอินกลับไปถึงที่บ้านบ้างไหม
บ้าน
เพราะหลายคนแบบคาดหวังแล้วแบบ
ชายไม่ได้อินอย่างเดียวนะชายเอากลับบ้านไปเลย
เออ
แต่งตัวแบบวันวันไหนที่มีโชว์นี่แบบขอขอกลับบ้านเราพาเอากลับบ้าน
จริงเหรอจริงเหรอพี่พี่
เอาหน้านี้กลับเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ไปแล้ว ใช่เอาหน้านี้กลับไปแล้วให้ไปลูก
ตกใจไหมครับ <chuckles>
ลูกเห็นปั๊บแล้วเขาอึ้งอยู่แป๊บนึง
ใช่เปล่า
พ่อสวย
เออ
คือแบบมันเราภูมิใจกับสิ่งที่เราทำแล้วเราอยากจะให้ลูกได้สัมผัสด้วยว่าการที่พ่อออกไปนอกบ้านทุกๆวันเนี่ย
อืม
พ่อไปทำอะไร แล้วอยากจะให้เขาเห็นความความตั้งใจของเรา
อันนี้ที่ไม่เกี่ยงรับบทเป็นเพราะว่าเราต้องเป็นผู้นำในด้านเรื่องครอบครัวใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ อันนั้นถูกต้อง
เอ
คือพอด้วยด้วยด้วยความที่เราสร้างครอบครัวขึ้นมาแล้วเนี่ยมีความรับผิดชอบอะไรต่างๆไทยก็แบบอยากจะให้เขาได้สิ่งที่ดีที่สุดไทยก็แบบเราต้องขยันต้องขยันแล้วล่ะเราต้องทำงานเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ในขณะเดียวกันมันก็เลยกลายเป็นว่าเราการที่เราออกไปทำงานข้างนอกมันก็เป็นการดึงเวลาเราจากลูกไปด้วยเหมือนกันมันก็ขัดแย้งกันนิดนึงแต่ว่าทำตอนนี้ก่อนทำให้ให้ให้ได้เต็มที่แล้วแบบอย่างน้อยให้คือไทยพยายามที่จะให้ลูกมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยตลอด อย่างที่แบบเอาเอา เอาชุดเอาอะไรกลับมาให้ลูกดู หรือแม้แต่ละครเวทีก็พาเขาไปที่เวทีด้วย คือเขาจะได้ ได้เห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำได้รู้ว่าแบบที่พ่อเหนื่อยที่พ่อทำเนี่ยคือทำเพื่ออะไร
อันนี้เออ
ทำไมเราถึงอยากให้เขาซึมซับในเรื่องนี้ครับพี่พี่พี่ชายเพราะว่าอยากจะดันเขาเข้าในวงการนี้ด้วยหรือเปล่า
การหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าอยากให้เขาเข้าในวงการ แต่แค่อยากให้เขารู้ว่ามันมีสิ่งดีๆ ที่อยู่ในในสิ่งที่เราทำอยู่ เพราะว่า
อืม
อย่างอย่างละครเนี้ย ไอ สิ่งที่เราสื่อสารกันอยู่มันคือสิ่งที่แบบ มันเป็น message ที่มีคุณค่ามาก อยากให้เขาได้รับรู้และรู้สึกว่าแบบมันนี่นี่คือสิ่งที่เขาควรที่จะรู้และควรที่จะสืบต่อไป อย่างไปละครเวที เวลาชายไปละครเวทีชาย ได้รับ energy ที่มันวิธีการทำงานที่มันแบบคนที่อยู่ทำงานด้วย passion อะไรต่างๆ เนี่ย มันมีคุณค่าขนาดไหนก็อยากให้เขาไปเห็นเหมือนกันว่าแบบไม่ว่าเขาจะเลือกที่จะไปทำงานในอาชีพอะไรในอนาคต ก็อยากให้เขามี passion ในการในสิ่งที่เขาทำแบบนี้เหมือนกัน
เห็น moment ตอนอยู่ในห้องแต่งตัวก็ร้องให้เขาฟังให้เขาได้ยินไปเลยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่อันนั้นคือแบบมัน
อืม
อยากให้เขาได้ซึมซับแบบว่าแบบเนี่ยนี่คือคนที่แบบ คนที่ทำด้วยความด้วยใจจริง
เออแล้วมีแววไหมครับสำหรับลูกเราในสายตาเราณตอนนี้ครับ
อย่าง
ๆ เป็นไปได้เหมือนกัน
เออเป็นไปได้ในด้านด้านงานแสดงใช่ไหมครับ
ในการ ในการแสดงเป็นไปได้เหมือนกันแต่ก็คือแล้วแต่เขาใช่ใช่ไม่ได้บังคับว่าเขาจะต้อง ต้องเลือกทางไหนหรือว่าทำเหมือนเรา
อาพี่วิกกี้ว่ายังไงบ้างคะ
ภรภร เออภรรยาวิกกี้ support ยังไงบ้าง
พี่วิกกี้ พอเห็นเห็นเห็น
ภูมิใจในตัวสามีคนนี้ไหมครับ
กี้เป็นคนที่แบบกรี๊ดมากที่สุดตอนที่รู้ว่าจะได้เล่นบท แอล จี บี
อ้าว เห
เออ
ทีคิวเขาแบบคือไปหาทำการบ้านมาให้ต้องมีคุณ
รอ
ทำการบ้านให้สามีเหรอ
แม่ ต้องใช่ไปทำกันบ้านต้องมีคุณแม่ต้องมีไอดอลหรือแบบถ้ายุคนี้ต้องเป็นบียอนเซ่ต้องเป็นอะไรคือ
เออ
อา
แล้วก็ไปหา reference มาให้แบบท่าทางการยืนการเดินการเต้นอะไรทุกอย่างเขาแบบตื่นเต้นมากจนทุกวันเนี้ยเขานั่งคือแบบใครกลับบ้านมาตอนดึกๆหลังละครเวทีเขาก็ยังนั่งดูละครย้อนอยู่อีกนะ
อา อา
แล้วเขาก็ภูมิใจนะก็แบบโอ้มัน
คือ
ตอนนี้ก็
happy
เขาเป็นคนเทรนเองทุกอย่าง
คือเช็คเช็คกระแสให้เลยใช่ไหมครับ
เป็นคนเช็คกระแสให้เพราะเขาเป็นคนแบบบิวให้ตั้งแต่แรกแล้ว
บอกให้พี่วิกกี้ตัดชุดเลยครับเพื่อรอไปงานรับรางวัลเลยครับ
เออ
เรียกว่านอกจากจะประสบความสำเร็จในเรื่องของคนดูแล้วก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของครอบครัวด้วยใช่ไหมพี่ชายที่ทำให้ครอบครัวภูมิใจไปในตัวด้วย
ใช่นั่นคือ ทุกวันนี้คุณแม่ก็โทรมาหาน้าๆคนรอบข้างญาติพี่น้องอะไรต่างๆก็โทรมาบอกว่าเนี่ยมีคนโทรมาชมตลอดเลยนะนั่นนั่นคือความภูมิใจของ ของเราด้วยเพราะคือทำให้ ทำให้พ่อแม่ทำให้ญาติพี่น้องเราภูมิใจในในสิ่งที่เราทำกับลูกอะไรอย่างเงี้ยมันคือแบบที่สุดแล้วครับ
อืม ตอนนี้คือเหมือนพี่ชายเหมือนถูกยกเป็นนักแสดงคนหนึ่งที่ยกจิตวิญญาณทุกอย่างให้กับการแสดงเลยเหมือนกันพี่ชายพี่ชายมองตรงนี้ยังไงบ้างอะครับ
<laughs> คือจริงๆแล้วชายชายเป็นอย่างนั้นมานานแล้วชาย เหมือนชายพอวันที่ชายหาทางเจอว่านี่คือสิ่งที่ชายรักที่ชายศรัทธาจริงๆแล้วชายก็ทุ่มให้กับตรงนี้หมดเลย
อืม
แต่มันก็มันก็จะมีขึ้นลงบ้างบางทีมันอาจจะ ห่างหายไปแต่ว่ามันอยู่ที่โอกาสด้วยแหละแล้วมันแบบทุกอย่างมันมาประจวบเหมาะช่วงนี้พอดี
สุดท้ายแล้วมันมีเป้าหมายสูงสุดไหมครับพี่ของการทำอาชีพนักแสดงของพี่ชายเอง
ชายว่าชายถึงแล้วอะ <laughs> คือได้ได้ทำในได้มีผลงานที่มันมีคุณค่าอันนั้นคือที่สุดละ
ครับ
เพราะว่ามันนอกจากให้ความบันเทิงแล้วมันจะมีคุณค่าทางจิตใจหรือว่ายกระดับความรู้สึกของคนได้นั่นคือ นั่นคือสิ่งที่ใฝ่หานั่นคือสิ่งที่แบบเป็นสูงสุดของของอาชีพแล้ว
อืม มันไม่ใช่รางวัล ไม่ใช่อะไรใดๆก็แล้วแต่
แต่ถ้าได้รางวัลก็ถือว่าดี
เป็นกำไรเป็นกำไร
ดีสิครับ <laughs>
เออเป็นกำไรกับเป็นการแสดงของเราได้ครับพี่ชายพี่น่าจะขอบคุณไหมที่คนแบบสนับสนุนผลงานเราในช่วงนี้ให้ได้เห็นหน้าจอกันบ่อยมาก
คืออยากอยากจะกราบขอบพระคุณทุกๆคนจริงๆครับที่ที่ที่เห็นคุณค่ากับสิ่งที่เราทำมากกว่าเพราะอย่างที่บอกไทยทำมานานแล้วครับแล้วก็รู้สึกจะสามสิบปีนะ
อืม
เออ มันมันเป็นโอกาสอะที่ที่ทำให้ เราได้ภาคภูมิใจกับอาชีพของเราในสิ่งที่เราทำบทบาทของเรา แล้วก็คือการยอมรับการได้สิ่งเสียงตอบรับที่ที่แบบท่วมท้นแล้วจะแบบนั่งดูนั่งฟังอยู่คนเดียวแล้วใจก็แบบ <laughs> มันมันปลื้มใจมันมีความสุขที่สุดแล้วครับกราบขอบพระคุณทุกๆคนมากครับ
<laughs>
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ